ปล่อยคันเลงมันจะดับเลยเนาะข้าพเจ้าจะซูมใกล้ๆอ่าคาร์าบูนคาร์บูนกกเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่พนากงา็เปลี่ยนมาโอเคสบายดีเนาะวันนี้ข้าพเจ้ามีความรู้ดีๆมาแนะนําให้ทุกคนได้หูเนาะรถตัวน,นี้จะเป็นรถตระกูลโคลาวเนาะอาการคือเวลาบิดไปแล้วมันจะสะดุด เป็นรอบๆเนาะเวลาในรอบางกลางกัะดุดเลยเนาะจะเล่งบวขึ้นเลยเนาะอาการคือจะเดินเบาบา่ได้เนาะเวลาเราปล่อยคันเล่งก็จะดับไปเลยนะตัวน,นี้เราจะมาเบิ่งวิเคราะ์น้ากันหวามันเป็นยอนสาเหตุใดเนาะตอนนี้เรามาเปิดกุญแจและสาตาร์ทก,กันเันจะมีเสียงปุดๆๆอ,อกทางต่อเนาะ นี่เนะาะชาเข้าจะปล่อยขัะเลงมันมจะดับเลยเนาะ้าพเจ้าจะซูมใกล,ใกล้ๆอาคาบิยูนคาบูกบนก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่พันธุาฮะก็เปลี่ยนมาตั้งแต่ว่าโพเทียนนี่โบเปียนในตัวนี้ครับพันก็บคนก็กจองได้เปลี่ยนเนาะอาการในสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นที่โฮเทียนเนาะ เดีกข้าวพระเจ้าสีลองเด็กข้าพระเจ้าสะเปลี่ยนน่อกโคเทียนแต่การจะเปลี่ยนหวัวนกกระจองออกเนาะและ้วเขาจะมาติดเหมืองกันว่ะอาการสะดุดคือที่ผ่านมาเนาะมันว่ามันจะหายบอเวลาบิดกระเลงมันอยู่ในรอบกลางๆมันจะสะดุดมีอาการแตกปังเนาะเด็ข้าจะมาขัานเบิ่งโฮเทียนเนาะว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นโคลาวรุ่นเก่าเนาะนี่เบ่งเนอะทุกคนเห็นบ่อกนี้คือหัวเทียนที่เขาถือเจาะมาเข้ากับบ่อหัวใจแบบเป็นอย่างตรงคือเจาะถ้าหัวเทียนหัวเทียนดีๆมันจะมีนี่เนาะมันจะมีเคี้ยวแล้วมันจะมีมันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะมีตัวขาวๆอย่างเห็นบ่า ทุกคนมันจะมันจะมีตัวหุ้มโให้กระแสไฟเข้ามาแตกออกมาข้างๆที่มันติดกับเบกนอ่เนาะถ้าว่ามมีตัวหุ้มนี่ไฟมันจะแตกมั่วไปเลยเดี๋ยวข้าพเเจ้สาสีใสไปจะเปลี่ยนหัวนุกกระจอกไปเนาะไม่เดียวพี่นอ้อง เขาได้หัวใส่นุกกระจกและกระใส่โวเทียนใหม่เข้าไปแล้วแล้วเขาจะมาติดเหมือนกันว่าอาการที่ััสสดุดเป็นรอบๆมันจะหายบ่เนาะน่กออกคุกคนมันจะปล่อยคาหลิงได้เลยเห็นบ่มันจะบอดับเคเนาะนี่คือปกติเนาะทุกคนเนาะ นี่คืออาการนี่คือโฮเทียนตายคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ